วันที่ 12 มิถุนายน 2565 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมานำเสนอเส้นทางแสวงบุญสำหรับท่านผู้สูงวัยหรือสวทั้งหลาย วงรอบที่1นะครับ สายอีสานใต้ไปจบอีสานเหนือนะครับ มาสิ้นสุดที่กทม ระยะทางเนี่ยก็ประมาณ 2,000 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 วันในการแสวงบุญ อันนี้จัดเป็น EP 03 เส้นทางที่ท้าทายสำหรับท่านผู้สูงอายุนะครับ ที่รักการเดินทางรักการผจญภัย เรามาเริ่มกันต้นที่วันที่1นะครับ เอาละ รถพร้อมคนพร้อมเครื่องไทยทานพร้อมนะครับ ท่านควรจะเดินทางเป็นหมู่คณะนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะมีรถ2คันนะครับ เริ่มจากกทม.ตั้งเข็ม GPS ไปที่ อำเภอปักธงชัยนะครับ จากนั้นท่านขับตามเส้นทางที่ไปทางอำเภอปักธงชัย เข้าสู่อำเภอโชคชัยนะครับ เดินทางต่อไปอีกตามเส้นทางหลวงแผ่นดินสาย 24 นะครับ ไปเรื่อยๆไปสิ้นสุดวันแรกที่จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างทางนั้นท่านอาจจะ เสิร์ชหาสถานปฏิบัติธรรมหรือวัดไม่ล่วงหน้าว่าท่านจะแวะ ถวายเครื่องไทยทานและก็ถวายปัจจัยทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับ ในระหว่างเส้นทางนี้นะครับสำหรับวันแรกนะครับ แต่ว่ากะระยะเวลาให้เหมาะสมที่จะให้ถึง ตัวจังหวัดอุบลราชธานีก่อนค่ำนะครับ ทีนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีท่านหาที่พักซึ่งท่านจองไว้ล่วงหน้าแล้วโดยการเสิร์ชจาก Google นะครับ เข้าไปพักที่พักที่มันอยู่ใกล้ๆตัวตลาดซึ่งท่านสามารถจะเดินไปหาซื้ออาหารได้ในยามรุ่งเช้าของวันถัดไปนะครับ จะได้เตรียมเสบียงแล้วก็น้ำดื่มเอาไว้ในรถของท่านสำหรับการเดินทางในวันที่2นะครับ สำหรับวันที่2นะครับ หลังจากท่านเสร็จกิจจาก อาหารเช้าแล้วนะครับ เช็คเอาท์จากที่พักแล้วเนี่ย ก็ หาซื้อกล้วยสัก2หวีนะครับติดรถไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับ กล้วยน้ำว้า2หวี อันนี้ไม่ใช่สำหรับท่านทานเองนะ ถ้าท่านจะทานเองท่านจะซื้อเพิ่มอีกหวีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ท่านบ่ายหน้าตั้งเข็ม GPS ไปที่ช่องเมก นะครับ เป็นทางลาด ยางแอสฟัลต์สีดำ นะครับ ท่านขับไปเรื่อยๆท่านจะเจอนะ ก่อนถึงช่องเม็กประมาณ 20 กิโลเมตรเนี่ย ท่านจะเจอป้ายที่เขียนไว้ว่าวัดป่าโพธิญาณ ให้ท่านตั้งเข็ม GPS ไปที่วัดป่าโพธิญาณนะเลี้ยวลงไป เลี้ยวขวาลงไปตาม เส้นทางลูกรังนะครับ ขับต่อไปจนถึงตัวประตูวัดป่าโพธิญาณ เข้าไปมันเป็นเส้นทางบังคับ คือไปได้ทางเดียว ทางอื่นไปไม่ได้นะครับ เป็นเส้นทางแคบๆนะอาจจะสวนกันลำบากด้วยรถยนต์นะครับ ท่านจะเจอลิงป่าในบางช่วงของเส้นทาง ท่านก็ ถ้าท่านมีเมตตาจิตนะมีสละเวลานิดหนึ่งรถกระจกรถลงไม่ต้องเปิดประตูรถนะครับ เอากล้วยที่ท่านเตรียมมาแล้วเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยโยนให้ลิงเขาจะได้กินบ้างนะเป็นอาหารเช้าหรืออาหารตอนสายเขาเนี่ย นะครับตามระหว่างทางท่านพยายามโยนเข้าไปที่ข้างทางอย่าไปโยนบนถนนนะครับเพราะว่าลิงมันจะกีดขวางการจราจรได้นะครับเดี๋ยวเขาไม่ยอมไปนะครับเหลือกล้วยส่วนหนึ่งเอาไว้ตอนขากลับไว้ให้ลิงกินตอนเราเดินทางกลับออกมานะครับ ท่านขับตรงไปเรื่อยๆนะครับถึงตัววัดท่านจะสิ้นสุด เส้นทางที่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำอันนี้ก็จะมีแพ เป็นเรือนแพอยู่นะครับท่านตรงเข้าไปพร้อมกับเครื่องไทยทานไปถวายเครื่องไทยทานเครื่องสังฆทานที่เรือนแพจะมีพระเวรคอยรับเครื่องสังฆทานและไทยทานจากท่านนะครับ ท่านจะเห็นพระว่ามีพระแค่รูปเดียวนะที่ผมไปก็จะมีรูปเดียวเสมอ เป็นพระเวรนะครับท่านจะรับเครื่องไทยทาน ท่านจะไม่เห็นพระองค์อื่นๆนะครับเพราะว่าพระองค์อื่นที่นี่ท่านฉันมื้อเดียวเพราะท่านฉันเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าในกุฏิหลังเล็กๆซึ่งแยกกระจายอยู่ในป่านะครับ หลังจากนั้นท่านก็ กลับออกมา จากวัดนี้ใช่ไหมครับขากลับท่านจะเจอฝูงลิงอีกท่านก็บริจาคกล้วยในส่วนที่เหลือให้แก่ฝูงลิงเหล่านั้นแล้วก็บ๊ายบาย ลาจากกันด้วยดีนะครับ ออกมาที่ศูนย์ดำท่านมีทางเลือกสองทางท่านจะไปช่องเม็ก สำหรับท่านที่ไม่มี ยังไม่เคยไปช่องเม็กท่านก็ แวะไปช่องเม็กได้นะครับเดินทางต่ออีก20กิโลไปกลับก็40กิโล สำหรับท่านที่เคยไปช่องเม็กแล้วท่านอาจจะไม่มีอะไรน่าสนใจที่จะไปนะครับท่านอาจจะบ่ายหน้าตั้ง GPS ไปที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ก็เดินทางไปที่โขงเจียมเดินทางไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าเรายังเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งวัน ที่โขงเจียมท่านไปทานอาหารกลางวันที่นั่น ในกรณีที่ท่านเตรียมอาหารกล่องมาแล้วจากในตัว เมืองจังหวัดอุบลราชธานีท่านต้องไปหา ศาลาริมน้ำหรือสถานที่พักที่มี ที่พักรถแล้วก็ให้ท่านทานอาหารได้นะครับเลือกเอานะครับแต่ถ้าบางท่านก็ไม่ชอบทานอาหารกล่องจะชอบกินบรรยากาศริมโขงก็เอาเลยนะครับท่านแสวงหาร้านอาหารแถวๆนั้นนะครับ ทานอาหารได้เลยแต่ผมจะบอกไว้ก่อนแล้วว่า รสชาติไม่ค่อยประทับใจผมนะแต่ราคาค่อนข้างจะแพงมื้อหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า1,000 บาท ไปกินกันเป็นกลุ่มๆเนี่ยนะ 7-8 คนเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ รสนิยมของท่านนะครับ ทีนี้ออกจากโขงเจียมไปแล้วเนี่ยไปสิ้นสุดวันที่2นะครับที่อำเภอเขมราฐท่านตั้งเข็ม GPS ไปที่อำเภอเขมราฐ ท่านไปถึงที่พักที่ท่านจองไว้ล่วงหน้าแล้วโดยผ่าน Google นะครับ แล้วท่านก็ควรจะถามด้วยว่าจัดโปรแกรมให้มันตรงกันนะ ที่ไปถึงเขมราฐเนี่ยมันจะต้องตรงกับวันที่เขามีตลาดถนนคนเดินในตัว ตลาดเขมราฐในตัว อำเภอเมืองเขมราฐนะครับเพื่อว่าท่านจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยหาของอร่อยๆกินในยามค่ำคืนหลังจากที่ท่านเข้าที่พักแล้วนะครับเพราะที่พักเนี่ย อาจจะไม่มีอาหารบริการท่านนะครับท่านอาจจะต้องขับรถเข้ามา กินที่ถนนคนเดินนะครับจึงต้องกะวันเวลาให้มันพอดีกันด้วยเหตุชนี้นะครับ เขมราฐเป็นอำเภอที่อยู่ชิดแม่น้ำโขงได้บรรยากาศดีอากาศดีนะครับ รุ่งเช้าของวันที่3นะครับ หลังจากท่านเสร็จภารกิจส่วนตัวแล้วนะครับชมวิวทิวทัศน์ที่ริมน้ำโขงที่เขมราฐแล้วนะครับทานอาหารเช้าแล้ว ท่านก็ดอกเดินทางต่อตั้งเข็ม GPS ไปที่พระธาตุพนมนะ ไปทำบุญนะครับ ถวายชัยทานสังฆทานต่อที่พระธาตุพนมนะครับ จากนั้นแล้วท่านก็เดินทางผ่านตัวจังหวัด นครพนมนะเข้าสู่จังหวัดสกลนคร ในระหว่างทางถ้าท่านมีโปรแกรมจะแวะถวายสังฆทานให้แก่สถานปฏิบัติธรรมและวัดป่าที่ห่างไกลผู้คนนะท่านก็สามารถทำได้เสิร์ชจาก Google ดูนะครับ แต่พยายามรักษาเวลาไว้ไม่ให้ใช้เวลานานมากจนเกินไปคือไม่ออกนอกเส้นทางมากจนเกินไปนะครับ ท่านไปสิ้นสุดวันที่3นะครับที่วัดป่าภูริทัตโตหรือวัดบ้านผือ หรือ วัดหนองผือนี่ผมจำไม่ค่อยได้แน่วัดบ้านผือหรือหนองผือนะครับ เป็นวัดเก่าวัดแก่ของท่านพระอาจารย์ มั่นภูริทัตโตท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ท่านไปพักที่ รีสอร์ทบ้านธรรมะอยู่ใกล้ๆตัววัดนั่นแหละครับเปิดดูใน Google Search ดูนะครับมีหมายเลขโทรศัพท์อยู่ติดต่อเขา ให้เจ้าของรีสอร์ทเขาทำอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าเผื่อให้ท่านด้วยนะครับแต่อาหารเช้าเขาอาจจะไม่อยากทำให้ท่านนะเพราะเขาอยากจะให้ท่านไปทานที่วัดมากกว่า <laughs> อะไรทำนองนี้นะครับตอนรุ่งเช้าก็จะมีการตักบาตรข้าวเหนียวคือศรัทธาภาษาทะของคนที่นั่นเขาเข้มแข็งนะครับ ก็จะมีการใส่บาตรพระเนี่ย ในพระที่ท่านจะมา เดิน บิณฑบาตเนี่ยในเข้ามาในตัวหมู่บ้านนะ ท่านก็อาจจะไปร่วมตักบาตรข้าวเหนียวนะโดยให้เจ้าของรีสอร์ทท่านเป็นคนจัดให้จัดหาให้แล้ว ก็ เพิ่มค่าบริการเขาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ท่านก็จะได้ร่วมใส่ทำบุญใส่บาตรข้าวเหนียวพร้อมกับชาวบ้าน ในหมู่บ้านนั้นด้วยนะครับ เสร็จจากนั้นแล้วนั่นท่านก็จะไปร่วม ทานอาหาร ร่วมกันนะในตัววัดแล้วก็ร่วมชมพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าป่านนี้สร้างเสร็จแล้วหรือยังนะครับผมไปก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ออกจากวัดป่าภูริทัตโตท่านมุ่งเข็มไปสิ้นสุดวันที่3นะครับ ที่ จังหวัดอุดรธานี นะครับ เดี๋ยวก่อนขอโทษทีเริ่มต้นวันที่4นะครับ วันที่4หลังจากท่านทำบุญ เช้าทานอาหารเช้าที่วัดป่าภูริทัตโตแล้วเนี่ย ท่านตั้งเข็มวันที่ ออกไปที่วัดป่าภูคำก้อนจังหวัดอุดรธานีนะครับ วิ่งผ่านตัวจังหวัดอุดรธานีไปยังอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอน้ำโสมนะครับระหว่างทางท่านจะผ่าน อนุสรณ์สถานเจดีย์ของพระอาจารย์ทูลกิปปัญโยนะครับท่านก็แวะเข้าไปนมัสการท่านได้นะครับแล้วก็ไปศึกษา ชีวประวัติและคำสอนของท่านได้นะครับ แล้วจึงไปต่อยังวัดป่าภูคำก้อนนะครับที่วัดป่าภูคำก้อนนี้ท่านจอดรถไว้ข้างล่างลานจอดรถท่านก็เสียค่าโดยสารรถของชาวบ้านที่ขับเป็นรถกระบะ นะครับนำพาท่านไปยังยอดภูคำก้อนนะครับซึ่งเป็นวัดภูคำก้อน ที่นั่นนะท่านไปนมัสการพระนอนนะครับ แล้วก็พระ รูปหล่อจำลองพระอรหันต์เนี่ย รอบๆพระอุโบสถนะครับ ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แล้วก็ท่านชมวิวทิวทัศน์รอบๆตัววัดป่าภูคำก้อนมองไปถึงอาณาเขตประเทศลาวนะสปป.ลาวนะครับ แล้วก็กลับลงมาที่อุดรธานีตามเดิมอาจจะมาแวะพักที่โรงแรมยูดี เตลโฮเทลนะที่ทางเข้าวัดป่า บ้านตาดก็ได้นะครับคืนละประมาณ600 บาท ไม่รู้จะรวมค่าอาหารเช้าหรือเปล่าเนี่ยนะครับต้องลองถามดู วันที่ 5 ออกจากโรงแรมที่อุดรธานีมุ่งตรงไปยัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็มุ่งไปยังชุมแพนะไปทานข้าวกลางวันที่ อำเภอชุมแพนะครับผมมีอยู่ร้านหนึ่งแต่ผมไปได้ครั้งเดียวครั้งที่สองผมไปแล้วไม่มองไม่เห็นนะชื่อร้านอาหารครัวป้าแจ๋ว นี่ร้านนี้นี่แม่ครัวนี่เป็นเด็กวัยรุ่นนะ ไม่อ้วนนะ ยังไม่แก่หรอกนะครับแล้วก็หุ่นดียัง สองคนนะ ผมว่า ยังไม่อ้วนเพราะว่าเขายังอายุยังไม่เยอะนะครับทำนองนี้นะทำอาหารอร่อยมากราคาไม่แพงนะครับ ผมจะแวะไปอีกก็หาไม่เจอแล้วอ่ะมันไม่รู้คนแก่อย่างผมก็หลงลืม ก็อาจารย์ว่าถ้าเจอครัวป้าแจ๋ว อาหารตามสั่งนะ ถ้าแถวชุมแพท่านก็แวะ ที่หน้าร้านมีที่จอดรถนะ ท่านแวะได้เลยนะอาหารอร่อยราคาไม่แพงนี่แนะนำนะครับ ออกจากชุมแพท่านก็ไปทาง วนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะ ตัดเข้าไปยังหล่มสักจากหล่มสักไปเพชรบูรณ์จากเพชรบูรณ์ก็ไป อะไรนะบึงสามพันนะหนองไผ่ หนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีศรีเทพนะครับถ้าท่านถึงศรีเทพก่อน 4 โมงเย็นนะท่านจะขับต่อไปอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงถึงเทพแล้วนะครับ ท่านจะถึงเทพเนี่ย ก่อน 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็หวังว่าท่านคงจะได้รับสาระประโยชน์จากการแสวงบุญในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ได้บุญนะมีความสุขสดชื่นอายุวันนะสุขภละตลอดเส้นทางการเดินทาง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ